สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Deaf Channel รายการดีๆ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Deaf Channel
ที่จะเพิ่มพลังใจแบ่งปันให้กับทุกคนในสังคมค่ะ โดยความร่วมมือของสำนักงานกสทช มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต True Vision และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ
แล้ววันนี้นะครับ เราสองคนจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ครับ และที่พามาที่นี่นะครับ เพราะว่าครั้งนี้เป็นเทปพิเศษของเราแล้ว
โห เทป เทปพิเศษเหรอ พิเศษยังไงอะคะพี่ต้น
ที่บอกว่าเทปพิเศษนี้นะครับ ก็เพราะว่าเราจะรวบรวมในหลาย ๆ เทปมาให้ดูกันครับ
โห นี่เทปสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้เศร้าเลยอะเสียใจร้องไห้หนักมาก
ไม่เป็นไร อย่าเศร้าไปเลย
โหยเนี่ยเพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งเจอกับคุณผู้ชมเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองอืม
แต่ตอนนี้นะครับ เราถ่ายกันมา ยี่สิบหก ตอนแล้ว
โห
เราพาไปเที่ยวเหนือล่องใต้ เราสองคนนะครับ ไม่ว่าจะภาคเหนือก็ไปมาแล้ว ภาคใต้ก็ไปมาแล้ว ภาคอีสานภาคตะวันออก
<laughs> เยอะมากเยอะมาก
แล้วก็แต่ละที่นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะพี่ต้นและแต่ละที่นะคะที่เราได้ไปเที่ยวกันนะคะก็น่าสนใจและก็สวยมากๆรวมถึงว่ามีประโยชน์มีสาระดีๆมากๆเลยใช่ไหมคะ
และน่าสนใจด้วยนะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะอืม
อยากจะถามน้องแหม่มนะครับว่า สถานที่ท่องเที่ยวที่เราไปมาเยอะแยะมากมาย น้องแหม่มชอบและประทับใจที่ไหนมากที่สุดครับ
โห จริงๆเนี่ยก็ชอบทุกที่เลยนะคะที่เราไปชอบมากเลยค่ะแต่ที่ชอบมากเป็นพิเศษเลยนะก็จะเป็นที่เพชรบุรีใช
เพชรบุร่
จำได้เปล่าที่เราไปตามหาน้องอูฐกันแล้วก็เราสองคนก็ไปเล่นเครื่องเล่นนะแบบวู้
ี อ๋อจำได้จำได้
วู้เหวี่ยงมากแล้วตกใจมาก
ใช่ใช่ตอนนั้นนะหัวใจจะวายเลย
แล้วแบบแบบ แบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่เสียงเงียบเลยจ้ะหายเลยส่วนพี่ต้นพูดได้เลยอ่ะพูด <laughs> พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วใช่ใช่พี่พูดคำนี้
เออชอบมากชอบมากอายมากอ้วกเลย
แต่จริงๆพี่ก็อายนะรู้เปล่า
เออแล้วพี่ต้นนะคะชอบอะไรเป็นพิเศษนะคะ จังหวัดไหนจังหวัดไหน
สำหรับพี่เองนะ ไปมาก็หลายที่นะ แต่ที่ชอบจริงๆเลยพี่ชอบสะพานมอญกาญจนบุรีนะครับเพราะว่าที่นั่นเราได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่
อ๋อ อืม
ไม่ว่าจะเป็นมอญหรือคนไทย
ความสามัคคี
เราเห็นถึงความรักความสามัคคีที่เขาได้ก่อตั้งชุมชนนี้ขึ้นมาและที่สำคัญแล้วเห็นถึงความงดงามของทะเลหมอก
โอ้ใช่สวยมากๆเลยค่ะ อืม เอแบบว่าถ้าอย่างนั้นเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูประมวลภาพเราทั้งหมดตลอดซีซั่นที่สองกันดีไหม
ได้เลยพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
พร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Deaf Channel
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Deaf Channel
รายการดีๆ ที่จะเพิ่มพลังใจแบ่งปันให้กับทุกคนในสังคมค่ะ โอ้โห
โอ้โห
สวยมากเลยเนอะ สวยทุกที่ที่เราไปกันเลยเนอะพี่ต้น
ใช่ครับสวยเหมือนกันเลยนะ แต่ละที่นี่สวยแถมยังมีเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจเหมือนกันหมดเลย
ใช่ ดูแล้วอยากไปเที่ยวอีกเลยอ่ะอืม
ใช่ใช่
เอ๊ะ ว่าแต่วันนี้พี่ต้นมีคำถามมาถามให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันไหม มีเปล่า
มีสิครับน้องแหม่มแหมจะไม่มีได้ไงล่ะ
อ่า งั้นถามเลย
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับมีอยู่ว่า รายการ Deaf Channel ตลอดทั้งซีซั่นนี้ มีทั้งหมดกี่ตอน
มีตัวเลือกสองตัวเลือกด้วยกันนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ยี่สิบหก ตอนค่ะ และตัวเลือกที่สองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนค่ะ พิมพ์ เอส เอ็ม เอส ของคุณนะคะ ส่งคำตอบมาที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สำหรับใครที่ตอบถูกเป็นคนแรกสายแรกนะคะ ก็รับเสื้อสวยๆจากทางรายการมอบให้ไปเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมอย่าลืมส่งคำตอบเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับถามไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
อืมง่ายมากๆเลยค่ะอืม
ใช่ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาของพี่เดฟไอดอลแล้ว
อืมงั้นเราไปพบกับพี่เดฟไอดอลกันดีกว่าค่ะ อ้าว อยู่ไหนอะ เอาหาย ปกติต้องเป็นช่วงของพี่เดฟไอดอลนี่นะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้พบในทีวีนะวันนี้เราจะพบตัวเป็นๆเลย
โอ้โห เจอกับพี่เดฟไอดอลตัวเป็นๆเลยเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับน้องแหม่ม
จริงเหรอ ไหนอะมายัง โหอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอะคะอยู่ไหนพี่ต้น
นี่นี่ไม่ต้องหาแล้วตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วไปพบกับพี่เดฟไอดอลเลยนี่ไง
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโห
สวัสดีครับ
โหดีใจจังเลยดีใจได้เจอกันแล้วเนาะอืม
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างได้เจอตัวเป็นๆ
โอ้ยดีใจมากค่ะเพราะว่าจริงๆก็ชอบพี่เดฟไอดอลมากนะคะในเรื่องของความฉลาดเก่งและเท่และน่ารักอีกต่างหาก
ใช่แล้วใช่แล้ว
แหม ยิ้มเลยยิ้มเลย
ผมก็ดีใจเหมือนกันนะครับ
อืม
ที่ได้ออกมานอกสถานที่มาพบตัวเป็นๆของทั้งสองคน
ค่ะ อืม
แต่ว่าวันนี้ช่วงรู้หรือไม่ พี่เดฟไอดอลมีอะไรมาฝากหรือเปล่า
มีแน่นอนครับ
อืม
วันนี้นะครับผมมีเรื่องที่จะมาให้ทุกคนได้รับรู้ และเราสามคนก็อยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมครับ ที่นี่ก็คือเกาะพีพี
อืม เหรอ
ซึ่งเกาะพีพีมีเรื่องราวมากมายเลย เกาะพีพีก็มีเกาะเล็กเกาะน้อย รวมกันถึงหกเกาะเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆ
อืมหกเกาะด้วยกัน
และรู้ไหมว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดัง รู้จักทะเลแหวกกันไหม
อืม
ที่เป็นเม็ดทรายเป็นสันทราย
รู้ค่ะรู้
ใช่แล้วใช่แล้ว อยู่ที่นี่เองแหละครับ ซึ่งที่นี่ถูกแบ่งออกเป็นสามเกาะนะครับ ได้แก่ เกาะไก่
อืม
เกาะถัง และเกาะหม้อครับ
เกาะไก่ อืม เกาะหม้อ อ๋อ
สามเกาะนี้นะครับ เป็นเกาะสวยมากๆเลย ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของเกาะพีพีเลยนะครับ สวยมากๆเลยพี่ต้น สมมุติว่าใครอยากจะมาท่องเที่ยวที่นี่ ก็เป็นอีกสถานที่ที่น่าสนใจสุดๆเลย
อื ม โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะชอบมากเลยพี่เดฟไอดอลมาทั้งทีเนี่ยมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับน้องแมม
ชอบมากเลยค่ะ
เอ๊ะแต่ว่านะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืมอะไรอ่ะ
ตลอดทั้งซีซั่นของ Deaf Channel ของเรานี้นะ
โห
Deaf Idol ถามนู่นถามนี่หานั่นหานี่ตลอด
อืม โอ้ยเยอะ
บอกให้เราสองคนไปหานู่นหานี่
เยอะมาก
เยอะแยะมากมาย
ทำเยอะมากเลย
จำได้ไหมเยอะมากๆเลยนะน้องแมม
เยอะมากเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปย้อนดูกันนะครับ ว่าตลอดทั้งซีซั่นเราไปหาคำตอบอะไรกันมาบ้าง
อืม ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับการประมวลภาพของช่วงนี้มีคำตอบกันเลยค่ะ ไง นี่ไงเจอแล้วเย
เจอ้แล้ว เย้
ค่ะคุณผู้ชมคะและเรื่องราวของอนุสาวรีย์บางระจันนะคะก็คือ
นี่ไงเจอแล้ว
ใช่ไหมพบแล้วเหรอ
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม พี่ต้น
ว่า
อันเนี้ย
อ้าวทำไมมันไม่มีตัวเลข
มันเป็นแผนที่นะไม่ใช่ความยาวให้มาหาความยาวผิดแล้วโอ้
อ้าวไม่ใช่เหรอ
หาใหม่เลยอืม ไหนเนี่ย
นู่นนู่น
อ้าวอยู่นั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไงไปไปดูกันว่า <laughs>
อูดอูดมานี่นี่
มาแล้ ว น้ำลายไหลเลย <laughs>
นี่ไงนี่ไงเย้
เจอแล้วค่ะในที่สุดนะคะ
เจอแล้วครับผมเจอแล้ว
ใช่แล้วก็ทำภารกิจของพี่เดฟไอดอลเรียบร้อยแล้ว
แต่เหนื่อยมากเลยนะเดินรอบเลย
เหนื่อยมากเลยเดินกันทั้งวันโอ้นี่ไง โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับน้องแหม่ม พอดูกันไปแล้วนะครับ หาคำตอบในแต่ละเรื่องนี่โอ้โห
จริง
ยากๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
จริง confirm เลย เพราะว่าทั้งแบมและพี่ต้นนะ ต้องเดินหาวิ่งหาโอ้โหถามคุณนู่นคุณนี่ ทั้งคนทั้งชาวบ้านนะคะ ทั้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะ เยอะแยะไปหมดเลยกว่าจะได้คำตอบมาเนี่ยอืม
ใช่แล้วครับ แต่สุดท้ายเราก็ได้คำตอบและก็ได้ความรู้ใหม่ๆด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
รู้ไหมครับที่ผมถามทั้งสองคน เพราะผมรู้ไง ผมมั่นใจในความสามารถของทั้งสองคนว่าต้องทำได้แน่นอน
<laughs>
ที่ทำถามไปตอนแรกคิดว่ายากใช่ไหม
ใช
สุด่ท้ายก็หาคำตอบจนได้พยายามทำจนสำเร็จจนได้
ทำได้อยู่แล้ว
และยังได้คำตอบที่ถูกต้องอีกด้วย สุดยอดเลยครับ ผมนี่ชื่นใจเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีอะไรมาให้ทำอีกแล้วนะครับ
เอากี่ก็
จะให้ทำอะไรดีนะ
เอะ
จะให้เราทำอะไรอีกล่ะ
งั้นเรามาสอนภาษามือคุณผู้ชมกันดีไหม
อ๋อ เอาเอา
เอาไหม
เอาเล่นด้วยเล่นด้วย เอาเอาเอา
เอาเอาโอเคโอเค
โอเค
โอเค งั้นเริ่มที่ผมก่อนเลยนะครับ คำศัพท์แรกคือ
พร้อม
ทะเล
อืม ทะเล เอาใหม่มา
อีกครั้งนะครับ
ทะเล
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 อืม
โอเคของแม่มบ้าง
อ่าของแมมนะคะ ของแมม อืม ชายหาดค่ะ
อ๋อทรายแบบนี้ใช่ไหม
อ่าอีกครั้งนะคะ นี่ทรายนะ ดูนะ ชายหาด อืม
ชายหาดเยี่ยมไปเลย
อ่า พี่ต้น
พี่ต้นมั่ง
พี่ก็นี่เลย ด้านหลังเลย อาบแดด
อาบแดด
อีกครั้งอีกครั้งเรามาทำพร้อมกัน
โอเค โอเค
มีคนนอนอยู่ตรงนี้แล้วก็อาบแดด
อาบแดด
เยี่ยมไปเลยพี่ต้น
อืม
เรามาทำเป็นประโยคให้คุณผู้ชมลองทำ
อ๋อ
ให้พี่ต้นคิดดีกว่า
อืม
ผมเหรอ
เอาเลย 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 พี่ต้นฉลาดที่สุด ฉลาดมากที่สุดในโลก
ชายหาดแล้ว
ชายหาด
ทะเล อาบแดดแล้ว อ๋อ งั้นเอาคำนี้นะ
เอาเลยเอาเลย
เรามีคำศัพท์สามคำใช่ไหม ตามพี่นะ เรานอนอาบแดดที่ชายหาด
อืม ฉัน นอน อาบแดด ที่ชายหาด ริมทะเล
ริมทะเล
โอโอเค เอาใหม่ เอาใหม่ สอน สอนใหม่สอนใหม่
เอาใหม่เอาใหม่นะ
ดูใหม่อีกครั้งนะคะ
ลองทำอีกครั้งนะครับ
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม ฉันนอนอาบแดดบนชายหาดริมทะเล
ฉัน นอน อาบแดด บนชายหาดริมทะเลโอ้เยี่ยมมากเลย
สุดยอดมากเลยนะ
ฉลาดมากเลย
ฉลาดอยู่แล้ว เอ๊ะ เออ ไหนๆเราก็มาเที่ยวที่เกาะพีพีกันแล้วนะคะ อืม เราไปเดินชมบรรยากาศที่สวยงามกันดีกว่ามะ
สุดยอดสุดยอดคิด
สุดยอดสุดยอด
ทะเลที่นี่
เหมือนกันเลย
คิดเหมือนกันเลย
อุ้ยน้ำนี่ใสมากเลย ไปกันดีกว่ามะ เอาเลย
ไปดูกันไปดูกัน
ไปพร้อมนะพร้อม ไป
พร้อม
ไปไป
<laughs> ช่วยหน่อย อ้วน <laughs>
เอาละครับ ตอนนี้เรามาเฉลยคำตอบกันดีกว่า ที่เราถามไปเมื่อตอนต้นรายการที่ถามว่า รายการ Deaf Channel ตลอดทั้งซีซั่นนี้มีทั้งหมดกี่ตอนครับ
มีตัวเลือกให้เลือกกันสองตัวเลือกนะคะ และตัวเลือกที่หนึ่งก็คือ ยี่สิบหก ตอนค่ะ และตัวเลือกที่สองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ ยี่สิบหก ตอนนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ตอบถูกนะคะ ก็รับเสื้อสวยๆจากทางรายการมอบให้ไปเลยค่ะ อืม
แต่ว่านะน้องแหม่ม ไหนๆตอนนี้รายการของเรานะครับด้วยความพิเศษของเทปนี้นะครับ และที่สำคัญน้องแหม่มและพี่เดฟไอดอลของเราก็มาด้วย
อ
พี่เลยอยากืรู้ความรู้สึกตลอดทั้งซีซั่นนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
มโอเค โอเคได้เลย
ผมขอก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าการทำรายการประเภทนี้ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมาก ที่สำคัญแล้วพิธีกรของเราได้มอบทั้งความสุข ความตื่นเต้นให้กับคนหูหนวก และที่สำคัญเป็นรายการที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
อืมเยี่ยมจริงๆค่ะ สำหรับตัวแหม่มนะคะ ก็ด้วยความที่คุณพ่อ คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเป็นคนหูหนวกนะคะ
พ่อแม่เราเหรอ
ใช่ แล้วเราก็ ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันคงเป็นเรื่องที่ยากในการที่ดูทีวีต่างๆเนี่ยแล้วก็จะเข้าใจจะรู้เรื่อง แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะมีรายการที่ดีๆแบบนี้นะคะที่ทำให้เอ่อทำให้เรารู้ว่าคนหูดี คนหูดีแล้วก็คนหูหนวกเนี่ยสามารถดูร่วมกันได้
ดูได้เหมือนเหมือนกั่น
ใช แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนกันเลย
ใช่แล้วล่ะครับน้องแหม่มสำหรับพี่นะ
ใช่ค่ะ
พี่มีความรู้สึกว่า เราทั้งสามคนตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี
ใช่
เพื่อที่จะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทั้งหูหนวกและหูดี พี่มีความรู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับ เพราะเหมือนกับว่าความฝันอาจจะมีซีซั่นสามนะครับ
<laughs>
อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้
สาธุ <laughs>
ใครจะไปรู้นะ เป็นการเปิดโอกาสที่ดีมากๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ อืม และโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานกสทชนะคะ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต True Vision และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ ที่เปิดโอกาสให้พวกเรา สาม คนนะคะ ได้ทำรายการดีๆนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
สำหรับผมเองนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ทำให้คนหูหนวกได้มีส่วนร่วมทางสังคม มีช่องทาง มีทีวีเป็นของตัวเอง มีภาษามือที่ดูได้เต็มตา ดูอย่างชัดเจน และที่สำคัญมีทั้งความสุขสนุกสนาน ผมรู้สึกดีมากๆเลยครับ
อืม
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากชมรายการย้อนหลัง หรือคิดถึงรายการของเราก็จะมี สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ ดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเดฟทีวี ดอท คอม นะครับ จะดูทาง YouTube ก็ได้ และช่องทางสุดท้ายก็คือ Facebook thaideaftv ครับ
ใช่ อืม เราสามคนนะคะก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสุขเช่นเดียวกับที่เราตั้งใจมอบให้กับคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ เราสามคนต้องขอลาไปก่อน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดี
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ